150
เออ ค่อยเอากับย่าสายละแบ่งครึ่งกันวันนั้นอ่ะ
เอา วันนั้นน่ะ 200 เนาะยาย
บอก เออ
ของหนู250มันใหญ่เลย
โอ้มันใหญ่กว่า
โอ้ติ
หนูเอา
วัน
มันก็พอ
คนเดียว
นี้ก็
ซื้ออยู่ได้เหย
ขอต้อนรับ
กิน
เข้าสู่ช่อง
กี่คาบแล้วก็ไม่รู้หนู
เอาไปย่าง
บุญรอดพาเฮงนะ วันนี้ก็มารับประทานข้าวอยู่กับยายละ แต่ว่ายังไม่ทันได้ทานบึงเขาซะก่อนเนาะ
บึงเขาเสียก่อน
วันนี้ก็หนูนาซาลีน่าเข้าไปกดติดตามหลานเจ้าในอยเด้อเปิดช่องใหม่แล้ว
แม่พีขอเลข อะไร จะซื้อกาแฟ
ฝากด้วย เจ้าเห็นหลานนะเจ้าจะชีสงสารมันยิ่งกว่าอะไร เดินบ่ค่อยได้เนาะ
อะไรขอเลขอะไรเลขบชใครบช
ใครอะ
ไม่รู้
ใครบอชอ
โบโซ
แม่พีขอเลขบชหน่อย
บ่อ่านไลน์อีก
โบโซคืออะไร
บัญชีค่ะ
โอ้ยโอ้ยปึกเถอะเนอแม่พี่เอ้
ให้ไม่ได้ค่ะโบโช
ย นะคะ
มัน
เพื่อเอาไป
จะซื้อกาแฟ
ออกต่างประเทศ
เห็ดทุที่
ไฟให้ยายลองมาสั่น
มันยากแม่พี่
อะไรนะ
โอ้ยมันชื่อด้ามกระป๋องมันบอกคุ้มค่า
มันโทร
ไม่
ส่งเห็ดให้พี่
มารับ
เป็นไรเดี๋ยวให้หนูนาชาลีน่าซื้อให้
ไหน
แมวลูกเหลือ
กาแฟไฟนะ
เห็ด
ไม้
เขารวยอยู่แล้ว
ละโงกโลจักบาทมาสั่น โลจักบาทจะปะต้อม
มันโทรมาจนรับสายบ่ทัน
ปะต้อมเห็ดละโงกโลจักบาทจ้ะ
เอาเครื่องนี้มัน
300 300
300 จ้ะ
โมโหเวลาอันนี้มาเนี่ย
แต่ยังไม่พร้อมส่งนะ300นะคะคุณคำไพ
พร้อมตรง500เลย
น้องหนูนาอายุสุดค่ะค่ะวาสันโอ้อายุเยอะสุดใช่ไหมอยู่ในนี่นะ
เนาะ
แมนค่ะ
อาวุโสที่สุดนะ
แมน
ก็นอกนั้นนะคะเหลือแต่ซ้ำน้อยทั้งหมด
นี่นะอาวุโสเยอะ อยู่นี่
เนาะนอกนั้นซ้ำน้อยทั้งหมดหนูนาอาวุโสที่สุด
ใช่
อืม
อันนี้สาวซ้ำน้อยทมขึ้นทั้งหมดนะคะ
ผู้สาวซ้ำหน่อย
มันไม่ใช่ทมขึ้นเลยซ้ำน้อยทมจีเหมิด
กำลังจะหมด
สาวซ้ำน้อยอยากได้ผัวคู่
โอ้
รอเลยหนูอยากได้ผัวฝรั่ง
แกงอันนี้ไผแกงเนี่ย
มาเด้อ FC ยายจำลองมากินแกงเห็ดละ
ยายเจือ
ฮะ
เห็ดน้ำยายจำลองนะ
เจ้าบอก
เดี๋ยวหันกล้องให้เห็นยายก่อนนะ
ยายมาต่อย
อันนี้นะคะ
มาต่อยแกง
พอหมูมันต้องต้ม
อ๋อบัญชีไงมาสั่นนะคะแม่นแต่มันกระตื้นค่ะ
แซ่บบ่ มา ฝากมันหอมเลยอ่ะ
กาแฟไฟด้ามป๋องเนาะ
กาแฟไฟล่ำปองอย่าไปถึงฮอดต่างประเทศเลย อยู่แถวเมืองไทยนี่บ่ได้ที่ มึงในเหือออกแต่กินค่ำเดียว
มันเก่งก็หอนอากาศก็หอน
มันร้อน
มันเอาเห็ดแม่
เจ้าคือบ่ออกสะ
อ๋อเก่ง
พี
เจ้าคือบ่ออก
เปียกหมดเลยนะหนูนะเปียกหมดเลย
ออกดีเปียกเนี่ยแม่
เออมองอยู่
ร้อน
อันนี้ชกเล็กใช่ไหม
อันนี้หูดังมันเนาะ
มันกินได้ไหมน่ะ
ที่มีไงครับข้างบน
กินไม่ได้ก็ลงท้อง
จะชุดแช่ตู้เย็นน่าจะได้
แช่ตู้เย็น
ไหน
กินไม่ได้ก็ลงท้องไปหลายคำแล้ว
โอ้ยมันแช่ตู้เย็นไว้น้ำบ่อยหนังเนาะ
ออกมาแป๊บเดียวเลยอยู่น้ำอีกแล้ว
แม่บุญถิ่นมาเลยค่ะให้แม่บุญถิ่น
แม่พียายลองกินตำเสร็จแล้วขึ้นหอกระจาย
มา
นั่งก่อน
เสียงเลยวะจ้า
อีกแล้วคน
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวให้แม่ลองกิน
มาอีกแล้ว
ข้าวก่อนเดี๋ยวขึ้นไปนะคะหอกระจายเสียงมาสั่นเขาให้เราขึ้นไปหอกระจายเสียง
ฮะ
ชั้นสอง
ขึ้นไปเมื่อเช้านี้ชิดก็ไล่ลงเพิ่นห่วง
เอา บอก
เออ
เพิ่นไม่ให้ขึ้นบอก
เออ
ง่ายงานเข้าเลยสา
ปากบอกว่าทำให้แม่ลองทำให้แม่ลอง
แม่ลองขึ้นไปแล้วบอกให้ขึ้น
พอแม่ลองขึ้นไปไล่แม่ลองลงมา
เป็นตาแซ่บ
หอกระจายข่าวนั่นน่ะ
หลายค่ะ
เขาบอกให้แม่ร้องขึ้น
แซ่บคักแซ่บแน่
เหมือนป้อมอะไรสักอย่าง
ป้อมยาม
ป้อมยามนะน้องรู้นะ
ป้อมยา
ใช่ป้อมที่เขาคอยซุ่มอะค่ะ
อีเบต้องไปสมัครเป็นยามแล้ว
ไม่เอา
ยามก็ถ้ายามสวยๆอย่างเจลองก็โอเคนะแต่ยามสวยๆอย่างหนูนายิ่งโอเคเลย
ไอ้ยา
ถ้าอีเบ้บสมัครเป็นรปภเขาก็มาให้ขึ้นง่ายหอคอยนั่นน่ะ
โอ้ต้องสมัครเป็นรปภก่อน
ช่วงเช้า
ยายเอ้ยไปเสื้อชุดรปภได้แบบนี้ ยายนี่เห็นเจ้าเสื้อ
ใส่กระโปรงมาได้นะ
เมื่อเช้านี้เจ้ามาจมหยังอยู่นี่ลงไปคอยสิไล่สดวะ
บอก
เอ้ย
โอ้ย
ไปยืมชุดอันผู้ใหญ่บ้านมาก็ได้
บรรยากาศนั่งกินแกงเห็ดกันค่ะ
โอ้อะไรเสื้อหลมเนาะแต่ชุดผู้ใหญ่บ้านมันใหญ่ได้
ไปหาตัดเอาก็ได้อะ
สวัสดีจ้าน้องนูนาคนสวยบริษัท
สวัสดีค่ะ
นิชรานะคะ
สวัสดีค่ะ แกงเห็ดค่ะ
สวัสดีแกงเห็ด
แกงเห็ดนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ บุญรอดพาเฮงนะจ๊ะหันหน้ามาเนี่ย
แกงเห็ดน้ำยายลองเป็นตาแซ่บนะคะแซ่บค่ะ